ขณะนี้เรากำลังพาผู้โดยสารทุกท่านลงจอดที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
มาเพื่อที่จะมาทริปนี้ เพราะอยากจะเห็นความ ยิ่งใหญ่ของบริษัท ก็อยากจะมาดูโปรเจกต์ A-Care แล้วก็อยากมาดูโรงงาน
จะได้เจอท่านประธาน อยากมาเติมไฟเพื่อที่จะไปต่อยอดธุรกิจ จะได้แบ่งปันเพื่อนๆ ตื่นเต้นมากค่ะ
อยากดูว่าสนุกแค่ไหน ลองตามไปดูนะคะ
ค่ะ และก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีม A-Care ค่ะ A-Care จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวสำคัญค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่บริษัทสร้างขึ้นมาค่ะ โดยมี AI เนี่ย run อยู่เบื้องหลัง พวกเรารอคอยกันนะคะ เราจะได้พบกับโรงพยาบาลของ Atomy ค่ะ นั่นก็เป็นอีกก้าวสำคัญเลยค่ะ ที่จะพาเราไปสู่การเป็นผู้นำทางด้านการดูแลสุขภาพองค์รวมค่ะคุณคะ ขออนุญาตไปทัวร์ Atomy Park ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ที่พักของเราในวันนี้ก็คือทรงนีซานฟอเรสต์สิ่งหนึ่งที่บอกก่อนว่าเวลามา Mastership Tour เนี่ยกินแบบจุกๆจริงๆ ทุกคนอยากให้สมาชิกทุกคนนักธุรกิจทุกคนได้มานะครับ ผมเคยมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจเลยครับ ความประทับใจเพราะทุกคนตื่นเต้นขยันมากๆเลย วันนี้ทรงนีซันเปลี่ยนไปเดี๋ยวน้องๆ คงจะพาทุกท่านได้ไปดูนะครับว่าทรงนีซันของเราสวยขนาดไหน ก็อยากให้ทุกคนติดตามและมีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งถ้าเราเป็นนักธุรกิจ ต้องบอกว่าทรงนีซานฟอเรสต์หรือรีสอร์ทเป็นของอะโทมี่ของเราต้องมานะครับ
ตรงอีสานของอะโทมี่นี้ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนดีมากๆ ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่ล้อมรอบไปด้วยนะคะหุบเขา หลายๆท่านนี่อะโทมี่ไชน่า นะคะก็มากับเราด้วยนะคะ อยากให้ ทุกๆคนได้มา ร่วมกัน ได้มาดูกิจการด้วยกันนะคะ ว่าท่านประธานได้ถูกจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับเรา ดีมากๆเลยนะคะ
พิมเมื่อคืนน้องเป็นไงบ้างอ่ะ
นอนหลับสบายมาก
เมื่อคืนพี่ก็หลับไม่รู้เรื่องเลยอะบรรยากาศที่นี่ดีมากเนาะ
น้องนี่มาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกแบบรอคอยมานานมาก ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ต้องไปบอกสมาชิกอะโทมี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เราต้องมานะใช่ค่ะ
แล้วข้างในคือมันมี น้ำยาสระผมแชมพูนะครีมอาบน้ำคือบริษัทจัดเตรียมให้เราทั้งหมดเลยอ่ะ
ตั้งใจไว้ว่า เป็นน่าจะพา partner มาเยอะอยู่นะพี่ ก็คิดว่าไม่ต่ำกว่าประมาณ10 คนนะคะ
สวัสดีครับ นี่ไข่จากหน้าโรงงานโคมานะครับ ก็โรงงานโคมาก็ก่อตั้งจากสาขาแรกที่อเมริกานะครับ ตอนนี้ก็อายุ 104 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าสกินแคร์ให้กับทั่วโลกเลยนะครับอะโตมี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เรา ผลิตจากโรงงานโคมาด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นทุกคนจะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพสินค้า แล้วก็ตัวของสิทธิบัตรต่างๆ ได้เลยนะครับ ว่าสินค้าที่มาจากอะโตมี่ดีจริงๆครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของงาน Success Academy ของที่เกาหลีค่ะ มาครั้งนี้พี่บอกได้เลยว่างาน Success ครั้งนี้ Amazing มากเลย มันมีความรู้สึกที่ตื่นเต้น มี energy มากขึ้น พี่ก็จะกลับไปจะพาให้สปอนเซอร์ partner ของพี่ ทำงานไปด้วยกัน ความสำเร็จไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้ค่อนข้างพิเศษเนาะ ถ้ามาในครั้งหน้า ถ้าเป็นไปได้ เราอยากจะมีโอกาสได้ขึ้นไปยืนบนเวทีใน Success เกาหลีเช่นกัน อาจจะไม่ใช่ในฐานะของ speaker แต่ว่าในฐานะของ leader ที่ขึ้นไปยืนต้อนรับสมาชิกของ Atomy Global นะครับ
มาครั้งนี้นะทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับกว่าเดิมเนาะและอยากจะตัดสินใจนะที่จะเข้า Leader Club ครับตามรอยของผู้สำเร็จนะครับ
ความลึกซึ้งในของธุรกิจอะโตมี่เนี่ยจักรวาลของอะโตมี่มักจะคัดคนที่ยอมแพ้ออกจากธุรกิจ แต่ว่าจักรวาลของอะโตมี่มักจะตอบแทนผลสำเร็จที่ดีให้กับคนที่ไม่ยอมแพ้และมีวินัยต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลยก็ตามครับผมขอบคุณครับ
มีโอกาสที่เข้ามา ที่เกาหลี รู้สึกดีใจครับ
แต่พูดถึงเนาะทริปนี้ที่มาให้เราเข้าใจอะโทมี่มากขึ้น เรามีความมั่นใจมากขึ้น ว่าองค์กรนี้เชื่อถือได้ขนาดไหน แล้วเขาจริงจังกับการทำยังไง
คือธุรกิจนี้นะทับความจริงนะ ขอให้มีใจ เราสามารถ make Imperial ได้
งาน Success Academy วันนี้เห็นความเป็น global ความยิ่งใหญ่นะครับของธุรกิจอะโตมี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ผมบอกเลยว่าอีกไม่นานนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองไทยอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วคุณเชื่อไหมครับ Make Imperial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 